ครับโซฟาแดง มาแล้วตัวน้อยปั่นมาแล้ว ปั่นมาตัวน้อยปั่นมา มาครับมาครับโอ้ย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  มาครับไปกันแล้ว หนู พักก่อนพักก่อน ดับเครื่องพักก่อน มึงดูเด็กนะเฮ้ยโซฟาแดงวะ ฝากถึงยังเบิร์ดเด้อตั้งวางให้ผมเรียบร้อยเลยวะโอ้โห มันชันเดี๋ยวหงายท้องเดี๋ยวหงายท้องพักก่อนนี่หนูต้องมาเทปตรงนี้ใหม่แต่ ดับเครื่องก่อน จะรีบไปไหนเอา มาครับ โอ้ แน่ๆไว้งั้นเนี่ย รอก่อนรอก่อนใจเย็น มาครับเสียงรางขึ้นมาโอ้โห ครับตายขึ้นมาแล้ว ตายขึ้นมาแล้วโซฟาแดงครับ โซฟาแดง ปั่นขึ้นไปแล้ว มาครับมา มา ไป ไปพี่ไป ครับข้างบนได้แต้มแล้วนะครับ ข้างบนได้แต้มมันมึงแล้ว ปั่นมาปั่นมา ปั่นมา ไปตายไปโอ้โห โอ้โห ไปครับ มาครับตาชา มาครับชามาครับ มาตาชาปั่นมาแล้ว มา ครับตาเอตามมาครับ เอตามมาครับ มาครับตอนนี้ โอ้โหโซฟาแดงมาเฮ้ย ของแท้เหมือนเดิมเลย มาครับ โอ้โหแคลเฮ้ย ท
สอันมากันตั้งแต่รถคันรถราคาละ7,000สอนมาเราเป็นคัน
กทายนะครับนี่ มาครับมาครับ มาครับ เสียช้าครับเสียช้า เสียช้าจะตีร่างกายดูนะครับวันนี้ มาครับเสียช้าครับ300วันนี้เหลือ200นะครับ
ลากไม้หน่อยเดียวอ่ะ
แต่รถ300เหลือ200แล้ววันนี้ อ๋อครับคลิปหาดูยากครับคลิปหาดูยากนี่เหตุการณ์จริงนะครับ
เนี่ยลงทำเมื่อกี้เลย
เหตุการณ์จริงนะครับ นี่นะครับมือตึงนะครับเห็นพี่สองคนนี้แล้วนึกถึงลายน้ำตกนะครับ ทักทายพี่เฟรมหน่อยพี่เฟรมนี่จำได้ไหมพี่สองคนนี้นี่นี่ ไอ้ลายน้ำตกนี่นี่เฟรมคนที่พาเราไปนี่นี่นี่
มันดึงเปิดให้ข้ามอย่างนี้ได้
มาครับมาครับ
หักข้าว3 5
เอา
ข้ามไม่ได้หนึ่ง
พี่เอามีดมาไหม แต่เดี๋ยวผมตัดต้นไม้นี่ทิ้งเลย
ไป
ไปครับไปครับ เสียช้า เสียช้าครับเฮ้เฮ้ เฮ้ช้า นี่ของแท้นะครับวันนี้ เสียช้าไม่จัดให้สักเทคเลย
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยพ่อไอ้พุทธหน่อย
ไปครับ ตอนนี้เราก็จะถึงกันแล้วนะครับ
เฮ้ยกูดูแล้ว เฮ้ยกูดูแล้วเอาแค่ โซฟาแดงไปตรงอ่างพอดูแล้วอ่ะ
อาจารย์ในหนองบัวทางเป็นไงมั้ง
ทางดี ดูที่ถอดหมวกขี่
หวานเจี๊ยบ นะครับรถสูตรนะครับนู่น3คนนะครับ อยู่ข้างล่าง
ไปเลยพุทธนั่งเฝ้าพ่ออยู่ล่ะ
นี่นะครับมือสั่นนะครับตอนนี้ ข้างล่างนะครับรอดู มาครับตอนนี้เราขึ้นยอดเขากันแล้ว มาครับมาครับ ไล่ขึ้นไปเลยครับ เฮ้ย
แย่ใช่
รถผมสตาร์ทไม่ติดแต่ว่าจะแยกเอาเลย เอ๊ะ
บอกคนดามีเมีย โอ้ คิดว่าผัวมาเที่ยวแล้วจะสนุก มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับคุณดูสภาพแต่ละคน จะตายห่าไม่สนุกหรอก
ไปกันแล้วไปกันแล้วไปกันแล้วครับ ปั่นกันขึ้นไปครับ หาครับเสียงบนเดือดจัดเลยเด้อ รอกันลั่นแล้ววะ เดือดจัดเดือดจัด เดือดจัดเดือดจัด
ปาน ปาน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 ขึ้นไปเลยปาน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 
นี่ตีเทสกันครับเทสกันก่อน ข้างบนเดือดนะครับต่อคิว เดือดจัดเดือดจัดนี่ขึ้นถึงยอดแล้วนะครับ จานลุดจานชาจานเบิร์ดนะครับ ครับเดี๋ยวจะลงกันแล้วนะครับ ครับตอนนี้กำลังลงกันแล้ว ครับ มันกำลังจะลงกันแล้ว กำลังไล่กันมา มาครับ CR ครับจานเอก นี่ดูนะครับตึงจัดเลยเฮ้ยดูดิ โอ้ย เสียเอกว่ะ โอ้ แฮ่